สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ เราแบ่งตามโหราศาสตร์ของตะวันตกค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะดูคลิปความรักของชาวกันย์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราดูเดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนมกราว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวกันย์เนาะในไพ่ที่ออกคราวที่แล้วนะคะ ไพ่จะออกมาในลักษณะที่ว่าชาวกันย์ไปเจอเรื่องอะไรสักอย่างที่มันน่าตกใจแล้วทำให้ต้องอยากจะตัดใจไปนะคะ แต่ว่า คู่กรณีนี่ดูเหมือนเขายังจะไม่อยากจะตัดนะ เพราะมีเขามีความรู้สึกว่าชาวกันย์น่าจะเป็นคู่ตัวจริงของเขานะคะ แล้วบางทีเขาคิดจะตัดคนที่สามออกไปด้วยซ้ำไปนะคะ ทีนี้ไพ่โดยสรุปนี่มันเป็นไพ่บอกว่า ยังมีความวิตกกังวลอยู่แหละ แต่มีแนวโน้มจะดีขึ้นในอนาคต มี The Sun แล้วก็มี Judgment นะคะ ในส่วนของคนโสด ก็ยังมีคนเก่ากลับเข้ามานะคะ คนใหม่มีการคุยกันอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ชาวกันย์ยังไม่พร้อมกับอะไรทั้งสิ้น เลยยังไม่ทำอะไร ไพ่แนะนำของคนโสดคราวที่แล้วก็คือจะปล่อยให้เขาไพ่แนะนำบอกว่าให้ปล่อยเรื่องความทุกข์เก่าๆทิ้งไปซะ แล้วมันจะมีสิ่งดีๆรออยู่นะคะ มันมีสามถ้วย มีสิบเหรียญขึ้นมานะคะ โอเค เราดูของ เอ่อ เดือน กุมภาพันธ์กันเถิด ทีนี้สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่เยอะนิดนึง ไพ่นี้จะเป็นไพ่ที่ใช้แทนตัวชาวกันนะคะ ไพ่ที่สองจะเป็นไพ่ แทนคู่กรณีของชาวกันค่ะ ไพ่ สำหรับนี้จะแทน เอ่อ เป็นไพ่ที่ใช้เชื่อมโยงระหว่างชาวกันกับคู่กรณีนะคะ แล้วก็ไพ่สีชมพูจะเป็นไพ่ของคนโสดนะคะ พี่ก้อยทำ time stamp เอาไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะคะ ดูตรงนั้นได้เลย ถ้ารีบไม่มีเวลาดูทั้งคลิปนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่าในช่วงที่ผ่านมา ชาวกันย์เจออะไรมาบ้างคะ มีไพ่ Strength นะคะ มีไพ่ The Chariot แล้วก็มีไพ่ Knight หรืออัศวินถือถ้วยนะคะ อืม ขอดูนิดนึง เพราะว่าจริงๆมันมีสองกรณีได้ด้วยซ้ำไปว่าถ้า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าชาวกันย์ไม่คิดอยากจะกลับไปหาคนเก่า ก็มีคนเก่าที่ เขาวางแผนหรือเดินทางมาหาชาวกันย์ไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะดูนะว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนมากกว่ากันนะคะ อืม สงสัยพี่ก้อยคิดว่าคนที่นิ่งน่าจะเป็นชาวกันนะ คนที่วิ่งตามเนี่ย ดูจะเป็นคู่กรณีของชาวกันซะมากกว่าแล้ว ดูเหมือนว่า ในช่วงที่ผ่านมาถ้าใครมีโอกาสได้คุยกับคู่กรณีนะคะ มัน พี่ก้อยว่าน่าจะคุยกันแบบไม่ ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ ห้าคทาขึ้นมา มันมีไพ่ของการทะเลาะวิวาทตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะคะ คือเหมือนคุยกันยังไม่ค่อยลงตัว เลย อันนี้คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ อ่ะ ดูคู่กรณีกันดีกว่า ในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ช่วงที่เพิ่งผ่านมาเขา ความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงบ้างคะ อัศวินถือถ้วย อืม เริ่มเห็นความเชื่อมโยงแล้วนะคะ เพราะว่าคนนี้ถือถ้วย คนนี้ถือถ้วย พี่ก็คิดว่าก็คงน่าจะเป็น ชาวกันนั่นแหละที่ถูกคู่กรณีเข้ามาหานะคะ เพราะว่า เขาว่าอยากจะกลับมาคืนดีเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับ เออมันมีสิบถ้วยอยู่ตรงนี้นะคะ คือเขาอยากจะให้กลับมาเป็นความรู้สึกของความอบอุ่นเหมือนบ้านเหมือนเป็นครอบครัวกันใหม่ แต่ว่าเขาเจอกำแพงอยู่ ต่อให้มีอุปสรรคขนาดไหน แต่ว่าเขาก็ยังไม่ปล่อยความสัมพันธ์นั้นไปนะคะ ตรงนี้ อ่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ ชาวกัน อุ๊ย โอเค มา ตอนนี้ชาวกันเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ โอ้ ชาวกันน่าจะ ไม่โอเคเป็นอย่างยิ่งกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนนะคะ นี่เลขสาม สามเหรียญ สามดาบ และมันก่อให้เกิดความวิตกกังวลการนอนไม่หลับเลยด้วยซ้ำ อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงยังมีกำแพงเนาะ อ่ะ แล้วคู่กรณีล่ะคะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ กระเด็นออกมา มีไพ่สีดาบนะคะ มีไพ่ Temperance แล้วก็มีไพ่ Lovers ขอดูนิดนึง พี่ก้อยมีความรู้สึกว่าเหมือนคู่กรณีเขาพยายามที่จะ อืม เหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยนะ เขาพยายามที่จะ คิดว่าเออหรือจะตัดคนที่สามดี แต่ปรากฏว่าพอมาเป็นเดือนนี้ค่ะ เหมือนยังตัดไม่ได้ง่ายๆอ่ะนะ เนี่ย อืม ในบางคนนะคะ คู่กรณีเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาเป็นคนคุมเกม คือ บางเคสนะ เหมือนกับเขาเคยพยายามจะตัดคู่กรณี เอ้ย คือจะตัดบุคคลที่สามออกไปจาก ความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่ามีการกลับเข้ามา เพราะว่าเป็นความเคยชินด้วย เหมือนกับ เขาเคยคุยกับใครสักคนตอนเย็น แล้วก็แชทคุยทุกวัน แล้วก็ต่อให้ พยายามจะตัด แต่ว่ามันชินแล้วอะ ก็จะแชทใหม่ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็คนคนนั้นเขากลับมาพยายามจะขอคืนดี คนนี้ก็เล่นด้วย ก็ไปเรื่อยเลย อะไรอย่างนั้น แต่รู้สึกเขา เขาคิดว่าเขา เขา control ได้ ก็เลยอยากจะรักทุกคน เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นอะ อ่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ เขาคิดอะไร รู้สึกยังไง กับชาวกันอยู่คะ มีไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ มีไพ่ Temperance ไพ่เนี้ย แล้วก็มีไพ่ของการทะเลาะวิวาทขึ้นมา อืม เขาก็ถามว่าอยากจะ ทำให้ชาวกันอยู่ในชีวิตไหม อยากนะคะ แต่ต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นอยู่เลยอะ คือเขาก็ไม่เห็นด้วย กับชาวกันในหลายๆประเด็นนะ ในเรื่องความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่ตัดสินใจเนี่ย เมื่อสักครู่ เอ่อ ไพ่ นี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นมาอีกฝั่งนี้นะคะ อืม โอเค พี่ก็หยิบไพ่ผิดสำรับนะ แต่ว่ามัน represent ได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ แปลว่ามันแทนได้แหละ เออ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า เขาอะเหมือนยัง พอถึงตอนนี้เขาจะตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะซ้ายดีหรือขวาดีนะคะ เพราะมันมีสองเหรียญขึ้นมาเนาะ ก็เลยพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ แบบรักทุกคนยังอยู่ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ว้าแย่จัง ทำไมเป็นอย่างนี้เล่า อ่ะ แล้วยังไงเขาจะทำอะไรไหมใน เดือนนี้ เขาจะทำอะไร ในความสัมพันธ์ระหว่าง เขากับชาวกันหรือเปล่าคะ อืม โอเค เขาน่าจะ เขาน่าจะวางแผนที่จะ เริ่มต้นใหม่นะคะ กับชาวกันนะ เดี๋ยวขอพี่ก้อยขยายดูนะคะ ช้อยเยอะ นิ่งไปก็แล้ว ไพ่นิ่งก็ขึ้นตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวน่าจะ อืม ใช่ น่าจะมีการขยับเข้ามาหลังจากที่เขาก็ ต่างคนต่าง เหมือนวิวาทกันไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้ว แล้วก็ เขาจะกลับมา แต่กลับมาแบบ อืม ยังไงดี กลับมาแบบไม่ ไม่ ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด ว่ายังไงดีล่ะ คือเหมือนคนเราถ้าสมมุติว่าจะง้อเนี่ย ถ้า ถ้าเราวัดความจริงใจในความจริงจังในการง้อน่ะ เป็นระดับเด็ก มหาดเล็ก อัศวิน ควีน คิง เนี่ยเข้ามาแบบเด็ก เขาจะง้อแบบเด็กอะ แล้วไพ่สรุปของเดือนนี้ล่ะคะ เป็นยังไง การง้อแบบเด็กก็คือง้อแบบกล้าๆกลัวๆไม่มาเต็มที่อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วเดือนนี้สรุปยังไง เขาจะพยายามนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอพี่ก้อยดูหน่อย อันนั้น อืม เนี่ย ความสัมพันธ์สามคนมันยังอยู่เลย แต่ เขาจะพยายามต่อสู้เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาวกัน เอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ไอ้สภาวะที่เกิดขึ้นเดือนนี้ค่อนข้างจะหน่วงพอสมควรนะคะ เพราะว่า มันยังมีไพ่ของความวิตกกังวลอยู่ต่อไป มันมีไพ่ของการที่ ยังไม่มีการตัดสินใจอยู่นะ แต่ว่า เนี่ยคือความเจ็บยังคงอยู่ตรงนั้นแล้วเยอะด้วย ขอพี่ก้อยดูหน่อยว่าแล้ว แล้วภาพมันเป็นอย่างนั้นนะชาวกันจะเล่นด้วยกับเขาไหมหรือว่า ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยเขาต่อให้เขาอยากพยายามอยากจะเข้ามาก็เถอะนะ แล้วตัวชาวกันเองล่ะจะเล่นด้วยหรือเปล่า ขอพี่ก้อยดูใบหนึ่ง ชาวกันจะ ไพ่แปดเหรียญนี้จะมีความรู้สึกเหมือนกับ แล้วแต่เลยอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็อยู่ ในโลกของฉัน ฉันก็ทำอะไรของฉันไปตามเรื่อง ฉันก็จะอยู่นิ่งๆ ทำมาหากินของฉันไป เธอจะมาไม่มาเรื่องของเธอ เลย จะเป็นแบบนั้น อยากส่งข่าวมาใช่ไหมก็ส่งมา แต่ถ้าไม่อยากส่งข่าวมาก็ไม่ต้อง อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ก้อยขอดูนะคะว่าไพ่แนะนำจะว่ายังไง ไพ่แนะนำบอกว่า เอ่อ มี Hermit นะคะ ฤาษี มีพระสังฆราช แล้วก็มีไพ่ Death บางทีไพ่แนะนำบอกว่า อาจจะต้องถึงเวลาที่ชาวกันจะ ลองใช้เวลากับตัวเองไตร่ตรองดู ไพ่พวกนี้เป็นไพ่ของการใช้ความคิด แล้วมองย้อนกลับเข้ามาข้างในของตัวเรานะคะ เหมือนกับว่า เออ ถ้า ถ้ามี ความรักแล้วมันทุกข์มากกว่า ไม่มี ยุติดีกว่าไหม เพราะว่าไม่อย่างนั้นคือมันจะเจ็บไปไม่รู้จักจบจากสิ้นเนี่ยค่ะ มีเจ็บตรงนี้แล้วก็มีสิบดาบอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ อืม ขอดูนิดนึง เพราะ ให้บอกว่าดีไม่ดีตรงนี้นะคะ มันเป็นการ มันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะคะเนี่ย มันมีไพ่เดวิลออกมานะ แปลว่าอะไร แปลว่ามันคือ toxic relationship ซึ่ง ต่อให้ตอนนี้ ยังพยายามที่จะช่วยกันทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อ แต่ว่า ไม่ช้าก็เร็วนะคะ มันจะถึงจุดที่ทำให้ ต้องจบอยู่ดีนะ อืม แล้วไพ่บอกด้วยว่าถ้า ถ้าสมมติว่าชาวกันสามารถที่จะจบได้ด้วยตัวเอง ด้วยใจตัวเอง ด้วยความอิ่ม อิ่มหรือพอเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความสุขเกิดขึ้นไวเท่านั้นนะ อืม เพราะว่าดูเหมือนเขา เขาน่าจะตัดคนที่สามไปยากจริงๆนะ เพราะฉะนั้นไพ่สรุปของชาวกันนะคะ คนที่มีประเด็นนะ ไพ่แนะนำว่าลองถามหัวใจตัวเองดูนะคะว่า เราไหวไหม เนาะ หรือคิดว่าเราน่าจะปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการจากโซ่ตรวนที่ล่ามเราเอาไว้ ได้แล้ว เพราะว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น ดีไม่ดีทั้งมีทั้งกายทั้งใจด้วยนะ มัน มันเยอะแล้วมันนาน พี่ก้อยคิดว่ามันเกิดขึ้นมานานแล้วด้วยนะ อืม เดี๋ยวก่อน ขอพี่ก้อยดูนิดนึง แล้วในอนาคตล่ะคะ มันจะเป็นยังไงบ้าง จะดีขึ้นกว่านี้ไหม ถ้าไม่ใช่คนนี้นะ ได้ไป The World เลย คือ The World คือการยุติเรื่องเก่าๆหนึ่งเรื่องเพื่อที่จะไปเริ่มเรื่องใหม่ๆอีกหนึ่งเรื่อง เหมือนออกจากโลกที่มีความทุกข์ตรงนี้นะคะ ไปอีกโลกหนึ่งซึ่งไม่มีอ่ะ คือมีการเปลี่ยนเยอะมากตรงนี้เป็นการสิ้นสุด ไพ่บอกเลยว่าดี แล้วไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ Major Arcana นะคะ เป็นไพ่ใหญ่ อืม มันจะดีในอนาคตนะ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่คนนี้นะ อย่างนั้น อ่ะ เรามาดูคนโสดกัน ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คนโสดจะเจอกับอะไรบ้างคะ โอ้ย <laughs> เจอเดทอีกแล้ว คนโสดพึ่ง คนโสด มีไพ่เดท มีไพ่ เอ่อ ราชาถือคทา แล้วก็มีไพ่หกดาบ เข้าใจว่า คนโสดน่าจะคิดถึงคนที่จบไปแล้วนะ แล้ว อาจจะเป็นแค่ความคิดถึงหรือเขาอาจจะ ติดต่อเข้ามาด้วย นะคะ แต่ทีนี้ในการติดต่อเข้ามาของเขาเนี่ย มันมีหก ดาบ ซึ่ง พี่ก้อยคิดว่า ชาวกันน่าจะรู้สึก ยังเข็ดอยู่เลย กับสิ่งที่เกิดขึ้น และยังจำได้ และมีความไม่แน่ใจด้วยว่า เธอมีคนอื่นอีกหรือเปล่า เนี่ยค่ะ มี Princess of Pentacles มีราชินีเหรียญ ในบางครั้งนะคะ ชาวกันย์ที่เป็นคนโสดแล้วคิดถึงคนเก่าเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก อาจจะแอบรอโดยไม่ได้ตั้งใจด้วย แต่ทีนี้ไอ้การแอบรอโดยไม่ตั้งใจเนี่ยมันมีความ มันมีความรู้สึกอยู่ในนั้นเสมอเลยว่า ฉันคิดว่าเธอต้องมีคนอื่นไปแล้วล่ะ หรือต่อให้เธอกลับมาเธอก็มีแล้วล่ะ ด้วยซ้ำไปเนี่ยมันมีความไม่ไว้ใจอยู่นะ อืม ต่อให้เขาพยายามที่จะแสดงถึงความหนักแน่นมั่นคง แต่ว่าในใจของชาวกันย์ก็ไม่เหมือนเดิมอะ แล้วยังไงคะ แล้วเดือนนี้ชาวกันย์จะมีโมเมนต์หรือมีช่วงเวลาดีๆกับความรักบ้างไหม มันมีพัดลมนะคะ จะปลิวเยอะหน่อยนะ มี โอ้โห เยอะแยะเลย มี The Emperor มี King of Cups มี Prince of Pentacles นะคะ มีจักรพรรดิ มีราชาถ้วย แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะมากเลย ชาวกันเนื้อหอมแน่ๆ มีคนเข้ามาเยอะ แล้วก็มีคนที่มีอายุมากกว่าด้วย แล้วมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยนะคะ แล้วคนนึงเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจอมบงการพอสมควรนะ อืม คือค่อนข้างเอาแต่ใจ อีกคนนึงก็เจ้าชู้มาเลย ส่วนอีกคนนึงนี่ดูท่าจะเป็นคนที่เข้ามาช้าๆ มีมาดมีฟอร์ม แต่ว่าดูมีความสุขุมนุ่มลึกนะคะ ถามว่าเหงาไหมไม่เหงานะ อ๋อ พี่ก้อยไม่ห่วงชาวกันแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยของชาวคนโสดนะคะ ชาวกันจะเป็นคนที่เข้มแข็งจากภายใน หัวใจนี่ค่อนข้างเข้มแข็งกันเลยทีเดียว ไม่ว่ามาไม้ไหนนี่ฉันรับมือได้หมด อืม โอเค งั้นขอพี่ก้อยดูแล้วว่าไพ่แนะนำอยากจะบอกว่ายังไงคะอืม ไพ่แนะนำบอกว่า เอ่อ ในบางคู่นะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ของความรักแบบกระทันหันด้วยนะ เนี่ย แล้วเป็นความรักที่ ที่ต่างคนต่างเจอกันครั้งแรก เคยได้ยินเรื่อง love at first sight หรือเปล่า คือเหมือนกับรักแรกพบอะไรอย่างนั้นนะคะ คือ เห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่แหละใช่เลย รู้สึกดีเอามากๆ มันจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่คนนี้ก็จะมีคนใหม่นะคะ ซึ่งเขาขึ้นมาโชว์ สามสี่ ใบเมื่อสักครู่นั้นนะคะว่ามีแน่ๆ อืม ลองดูนะคะ คนโสดน่าจะเจออะไรดีๆแบบรวดเร็วในเดือนนี้นะคะ โอเค พี่ก้อยเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ขอให้ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ในเดือนนี้นะ สวัสดีค่ะ